คุยเรื่องเพศกับลูกลดโอกาสพลาด เว็บคุยเรื่องเพศ .com นะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมห้องข่าวภาคเที่ยง ต่อด้วยรายการเที่ยงบันเทิงสด จบแล้วชมรายการขอกอดหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการขอกอดหน่อย จบแล้วชมรายการช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย 7 สี ต่อด้วย 7 สีช่วยชาวบ้านค่ะ
ความจงรักภักดีต่อชาตินั้น คือความสำนึกตระหนักในคุณของแผ่นดิน อันเป็นที่เกิดที่อาศัย ซึ่งทำให้บุคคลเกิดความภูมิใจในชาติกำเนิด และมุ่งมั่นที่จะธำรงรักษาประเทศชาติไว้ให้เป็นอิสระมั่นคงตลอดไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับนาวทิสานาถบลิววรพล และการ์ตูนนัชชา ในละครชุดสร้อยนาคี จบแล้วชมรายการชิดจอรอดูค่ะ
ทุกเสียงคือพลัง ช่วยกันหยุดขายเสียงนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการประเด็นเด็ด7สี จบแล้วชมรายการภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friends ค่ะ